เฮ้ยฮึบ เดี๋ยว ตอนนี้เราก็ต้องหาทรัพยากรก่อนสินะ อาหาร หนูนั่นคงไม่เป็นไรหรอก ลองดูบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกัน เผื่อจะมี แล้วก็เราจะต้องหารถ เพื่อที่จะขับหนีออกไปจากที่นี่ เฮ้ย ในนี้ไม่มีอะไรเลย ตรงนู้นล่ะ ฮึบ มีแต่เตียง คนที่นี่มันก็หายไปไหนหมดวะเนี่ย เราก็ต้องอยู่กับเด็กด้วยสิ เด็กคนนั้นก็น่าสงสารเหมือนกันนะ ต้องโดนพ่อแม่ทิ้ง อะไรอย่างนี้ แล้วก็ต้องอยู่คนเดียว เฮ้ย พระอาทิตย์ เฮ้ย ไม่ได้การละ ต้องรีบละ อะไรเนี่ยเนื้อ รถนี้ก็คว่ำ บ้านหลังนี้ล่ะ ไม่มีอะไรเลย อพยพไปกันหมด เฮ้ย ท้องฟ้าน่าจะสว่างอยู่ อ่ะ ถ้าไม่มีรถจะทำไงเนี่ย เราอยู่ที่นี่นานไม่ได้ด้วยสิ ของกิน ไม่มีอะไร สวยแล้ว ฮึบ รถนี้ล่ะ เข้าไม่ได้ เสียอีก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มีแต่บ้านบ้านบ้าน กลับไม่มีอะไรสักอย่าง โล่งไปหมด พระอาทิตย์ก็ตกดิน บ้านหลังนี้ล่ะ อะไรเนี่ย โอ้โห เอามาทำไม ที่ขุด ฉันไม่ต้องการ รถคันนี้ก็เสีย เหลือแต่โครง อุ้ย บ้านหลังนี้เหรอ ทำไมมันปิดล็อกไว้งี้วะ ฮึบ ฮึบ เปิดไม่ได้ ช่างมันก่อนแล้วกัน ตอนนี้จะมืดละ ต้องรีบหารถ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมรถนั้นมันดูสภาพดีจังเลย เฮ้ย นี่มัน โอ้โห เฮ้ย รถยังไม่เสียนี่หว่า หืม เดี๋ยวดูป้ายทะเบียน ยังไม่เหลือโครง อื้อหือ มอเตอร์ครบหรือเปล่าไม่รู้ ไหนดูซิ เอ๊ะ โอ้โห รถนี้ ก็ดูดีอยู่นี่แล้วเราจะขับมันยังไงนะอ๋อจริงด้วยถ้าจำไม่ผิดต้องมีกุญแจ แล้วกุญแจจะหาจากไหนเนี่ย สวยแล้วสิ อืม ก็มีแค่สองอย่างแฉลงกับ เอ๊ะจะหากุญแจจากไหนนะ อืม เก็บไป อืม กุญแจแล้ว
หยุด
เฮ้ย ครับ
เอาของอันตรายวางลงกับพื้น
ครับผม ฉันมีแค่แสลง
แน่ใจเหรอ
จริง
ในโลกอย่างนี้เนี่ยนะ มีแค่ชะแลงอะ
จริงๆฉันมีแค่แสลงไม่เชื่อมาค้นตัวได้ ฮึบ หยุด
เฮ้ย แกเป็นใครกัน
มันก็มีปืน
จะมาขโมยรถฉันใช่ไหม
เออ นี่รถนายเหรอ
ก็ใช่สิ
ฉันไม่รู้เพราะว่าฉันไม่เห็นแกไง แกใช่
แกไม่บอกต่อ
แกใช่เจ้าของรถจริงหรือเปล่าล่ะ
โอ้มันก็แน่อยู่แล้ว
เหรอ ทำไมเสียงเอ้ย
ไม่บอก ฉันจะยิงแล้วนะ
สวย ไปไปที่อื่น ยูกิไปที่อื่นยูกิ
เฮ้ย สตินะสติ
อะไร
สาม
เฮ้ย
สอง
เอามีกระสุนสวยแล้วสิ
เดี๋ยวก่อน
โอ้ย เฮ้ยยังไม่ตายเหรอวะเนี่ย เอาเอาเอา
ดีนะเนี่ย ที่นายมีเด็กมาด้วยนะ และอีกอย่างฉันเห็นซอมบี้อยู่ข้างหลังนาย เอาหันไปดูสิ
เฮ้ยซอมบี้ โอ้โห เอา
ฉันเลือกจะยีที่ยิงซอมบี้
นาย นี่นายนายช่วยฉันไว้งั้นเหรอ
แล้ว
ทำไมเสียงนายมันเบาๆอ่ะนายพูดอยู่ในลำคอเหรอ
ใช่แล้วฉันคือแบทแมน
แบทแมนเกี่ยวอะไรวะดูการ์ตูนมากไปเปล่า โอ้โหแล้วเสียงดังขนาดนั้นมันไม่ล่อพวกซอมบี้เหรอนะ
ก็นั่นเลยนะ
แล้วจะเอาไงต่อเออหนู
ฮะ
ขอบคุณมากนะ ตอนนี้
ค่ะ
เอาแล้วนายนายเป็นใครเนี่ย
อ๋อฉันคือเจ้าของรถไง
งั้นเหรอ เอ้ย เหมือนพวกซอมบี้จะมาแล้วด้วยสิ สวยละ เอ้ยแล้วนายขับรถเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นหรอก แต่ฉันมีกุญแจอยู่
อ้าว งั้นเหรอ อ่ะฉันขับเป็นเอามา สวยแล้วสิ ฮึบ ปลดล็อก ฮึบ เรียบร้อย มา ขึ้นมา สตาร์ท เกียร์ ด้านหน้า เดิน รีบไปจากที่นี่ก่อนเถอะ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย เสียง แถวนี้มีคนด้วยเหรอ
ไม่ใช่
อาจจะจริงเหรอเนี่ย
เป็นพวกไวรัสนะนะ
โห ซอมบี้อยู่ด้านหน้า อุ้ย ชน อุ้ย ถอย ถอย
อะไรเดี๋ยวฉันยิงให้
อุ้ย ยิงสกัดไว้ ฉันอาจจะขับไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่อุ้ย สวยละ อึ๊บ อุ้ย อุ้ย เออ
แถวนี้มันมีชุมชน มีซอมบี้เยอะ
สกัดหน่อย อุ้ย
กระสุนก็ใกล้จะหมดแล้วสิ
โหด้านหน้า เฮ้ย หวังว่าคงจะปลอดภัย แต่ทำไมมันอยู่ทุกทิศเลยวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โอ้
โอ้โอ้
เมื่อกี้อะไรวะเนี่ย รู้สึกเหมือนเห็นภาพหลอน จู่ๆมันก็ ช่างมันก่อน เฮ้ย โหด้านหน้า นี่มันเชื้อไวรัสบ้าอะไรวะเนี่ยอุ้ย แล้วแถวนี้นาย นายนายพอจะรู้ มีมีที่พักอาศัยอื่นไหม
ข้างหน้าน่าจะเป็นหมู่บ้านนะจำไม่ผิด
อุ้ย ผมมีแต่ตัวอะไรวะเนี่ย ข้างหน้าเหรอ ได้
ใช่แล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวฉันยิงให้
ได้ เฮ้ย ตัวนี้ ฉันเคยเจอมันระเบิดได้ อุ้ย
โอ้เก่าขนาดนี้เลยเหรอนี่
หัวอะไรวะเนี่ยมีแต่ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย สวยละ ด้านหน้าทางตัน สวยละ อุ้ย นายสกัดด้านหลังไว้ ฮึบ ฮึบ อือชน เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เหมือนจะรอดละเอ้ย สวยละ โอ้โห มันอยู่ตรงนี้ อึ๊บ โอ้โห ตรงนี้ก็มี ตรงนู้น อะไรวะเนี่ย เมืองเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุม หลุม เฮ้ย
ถนนขาด
เฮ้ย สวยละ ถนนขาด ผมต้องจอดรถไว้นี่ก่อนแล้วกัน ยังไงก็ตาม ลงจากรถก่อนแล้วกัน เฮ้ย ดับเครื่อง เอาละ มา ลงจากรถ มา ยุกิ จะอยู่ในนี้เหรอ
ลอง
อ้าวว่าไงแล้วเออยังไม่ได้ถามชื่อเลยนายชื่ออะไร
ชื่อจอห์นสัน
จอห์นสัน เอาดีๆนะ
ใช่ฉันชื่อจอห์นสัน
จอห์นสันเหรออืม อันนี้หนูนี่ชื่อว่ายูกินะ เฮ้ยซอมบี้ระวังตัวด้วยล่ะ ตอนนี้ เก็บอะไรได้เนี่ย ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะต้องหาอะไรมาเชื่อมสะพานไม่ใช่ถนน ฮึบ เฮ้ยซอมบี้สวยละ นายมีกระสุนไหม
ใกล้จะหมดแล้วแหละ
สวยละเหลือแต่ แสลง ฮึบ อึตามมาเร็ว อึบ ยูกิเร็ว แล้วเราจะไปหาไม้จากไหนเนี่ย
นี่ไงเต็มเลย
ว่า มันตัดไม่ได้ดิ เฮ้ยแกะ
นั่นเถอะนะ
อืม จะไปหาจากไหนนะ
เมืองช่างร้างซะเหลือเกิน
อุ้ย เมืองนี้เออนั่นสิ โห มันล้างนี่มันเกิดจากสาเหตุอะไรเนี่ย คนอพยพเหรอ
น่าจะอย่างนั้นแหละนะ
แต่มันก็ไม่น่าจะเป็นขนาดนี้นี่ นายพอจะรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อสองสามวันก่อนก็ได้ยินข่าวไม่ใช่เหรอ
หึข่าวเหรอ
เกี่ยวกับไวรัสเนี่ย
ไวรัส ฉันไม่รู้เลยอะ ตอนนั้นฉันจำได้ว่าฉันไม่ได้ดูทีวีหรืออะไร
อ๋อเหรอ
แล้วจะไปทางไหนต่อเนี่ย ไปดูฝั่งนู้นแล้วกัน ตอนนี้เราต้องดูก่อนว่า ถ้าเราขับมาในนี้แล้วเราจะไปทางไหนต่อ ตรงนี้ก็เป็นทางอีกทางขาด เอ๊ะ เฮ้ย โอ้ตรงนี้มีถนนใหญ่อยู่ เหมือนจะไปที่อื่นนะ เราจะต้องหาไม้มาเชื่อมแล้วแหละ ไปเราเดินหากันต่อเถอะ ถ้างั้น ถ้างั้นยูกิอยู่อยู่กับฉันนะ
ฮะ
ส่วน
อ่ะ
นาย ไปหาแถวแถวบ้านหลังนู้น
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวมาเจอกันเจอเมื่อไหร่บอกนะ
โอเค
โหไม่มี ไม่มีอะไรเลย <coughs> เฮ้ย ใกล้เช้าละ ดีละ ตอนนี้เป็นการดีที่พวกซอมบี้จะได้ยังจะยังไม่มา หนูขอถามหนูหน่อยยูกิ
คะ
หนูกลัวบ้างไหม
ก็กลัวนิดหนึ่งนะ
อืม เป็นเด็กใจกล้ามาก ก็ดีนะ อืม ตรงนี้เหมือนจะเป็นร้านขายของ ไม่มี อืม แล้วหมอนั่นอยู่ไหน เออ จอห์นสัน ฮัลโหล จอห์นสัน อยู่ไหนนะ เหมือนจะอยู่ไม่ไกลเออ
ฉันอยู่ข้างหลังนาย
นี่ไงเป็นไงบ้าง เจออะไรบ้าง
ได้ไม้มานิดเดียวเอง
นิดเดียวเหรอ อือหือ
ใช่
มัน มันใช้ต่อได้มั้ยนะ ไม้เหรอ ไป ลองไปดูกันเถอะ เดี๋ยวเราต้องจำทางด้วย เวลารถมาควรจะมาทางไหน ทางนี้ก็เหมือนจะขาด ปึ๊บ เลี้ยวทางนี้ อืม พระอาทิตย์กำลังขึ้น ฉันอยากจะถามนายจริงๆเลย จอห์นสัน
บอก
นายเป็นคนธรรมดา เป็นคนปกติ หรือแบบ เออ แนวทำนองแบบว่า ไม่ได้เป็นพวก เออ ช่างมันเถอะ นักสืบอะไรเงี้ย แพทย์หมอ ตำรวจ อะไรงี้หรือเปล่า
ก็พ่อของฉันนะนะเป็นตำรวจเนี่ย
หืม พ่อของนายเป็นตำรวจ เหรอ
ใช่แล้ว
ก็ว่าล่ะทำไมรถเป็นรถตำรวจ
เขาไปทำภารกิจมาเขาทิ้งรถไว้
อืม เราจะต่อ
แล้วก็ไม่ได้กลับมาหลายเดือนแล้วแหละ
ไหนลองต่อสิ ฮึบ ฮึบ ก็ได้อยู่นะ แล้ว ในเมืองนี้มันจะมีอีกไหมเนี่ย ถ้างั้น เราแยกย้ายกันหาก่อนแล้วกัน ถ้าเราตัดต้นไม้ตอนนี้มันน่าจะเสียเวลา ไม่น่าจะทันการ เฮ้ย ทำไมมันไม่เจออะไรเลยวะ เหมือนจะเจอไหม ยูกิ เจออะไรไหมแถวนั้น
ไม่เจอเลย
งั้นเหรอ โอ้โห พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตก ถ้างั้นเรากลับไปที่รถกันก่อนเถอะ แล้วเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องการที่การพักหรืออยู่อาศัย ดูมาหลายบ้านแล้วก็ไม่เจอสักที แล้วป่านนี้เจ้าอะไรนะ จอช อะไรนะ เออ อะไรสักอย่างนี่แหละ ช่างมันเถอะ มา ตามมา อุ้ย แกะ อืม จริงๆจะตัดก็ได้นะ แต่มันเสียเวลา เอ้ย อ้าว
อ่ะสวัสดี
เออ นายชื่ออะไรนะ ลืม ขอโทษ
จอห์นสันไง
จอห์นสัน นาย หาไม้มาจากไหนเนี่ย
ดีฉันเดินไปแล้วก็เจอโรงเก็บไม้อะไปขนมา
ไปเจอโรงเก็บไม้ โอ้โห ทำไมดวงดีจังวะ ปะ ไหนๆก็
น่าจะแข็งแรง
ดี ดีแล้วล่ะ มา
อ่ะ
แต่ไม้นี่มันอันตรายนะเนี่ย เสียวรถตก จะรอดไหมเนี่ย น่าจะรอดมั้ง น่าจะมีต่อนี่อีกอันนึงนะ พอจะมีไหม
นี่
เออ พอดีเลย ไป อุ๊ย จะมืดละ ไป เรารีบไปกันเถอะ สตาร์ท เข้าเกียร์ ถอยหลัง อึ๊บ อ้าว ทำไมถอยไม่ได้วะ ขอดูก่อนติดอะไร อ๋อ รู้ละติดตรงไหน อึ๊บ ติดอะไรวะ ไหนลองไปดูสิ จอห์นสัน อ๋อ ตรงหิน มีอะไรขุดได้ไหม
นี่
โอ้ พอดีเลย ไป กด F โอเค เรียบร้อย เฮ้ย ซอมบี้มา สวยแล้ว เตรียมพร้อม พุ่งชนเลยแล้วกัน ฮึบ อื้อ อื้อ เราต้องรีบไป ซอมบี้มันก็เริ่มมาแล้วสิ อุ้ย โอ้โห หลุม อุ้ย อุ้ยโอ้โห
ทางเดิน
รถไม่พังก็บุญ สวยละ อุ้ย อื้อหือ นาย เออ จอห์นสันดีมาก ขอบคุณ มาขึ้นมา อึ๊บ เข้าเกียร์ ไป เฮ้ย
ทางข้างหน้าเป็นรู
เปิดไฟ โอ้โห ข้างหน้าเป็นรู เราต้องอ้อมสินะ ฮึบ เสร็จแล้ว เข้าซ้าย ถ้าจำไม่ผิด ชึบ
ต้องขับระวังด้วยล่ะ
ใช่ ถ้ารถหล่นมานี่ซวยเลย เราไม่มียานพาหนะ แล้วทางไหนต่อ ทางนู้น โอ้โห เป็นรูอีก
ข้างหลังก็เป็นรู
อุ๊ย ชึบ เข้าเกียร์ ไป โอ้ย โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่ ฮึบ ฮึบ ขอโทษนะที่ฉันขับไม่ได้เรื่อง เพราะฉันก็ รู้พื้นฐานการขับเท่านั้นแหละ แต่ของจริงยังไม่เคยขับ เฮ้ย ฮึบ ตรงทางนี้เลี้ยวขวา เฮ้ย
เลี้ยวซ้าย
ใช่แล้ว อึ๊บ เฮ้ย โอเค เรารอดละ
Yeah.
ไปกันเถอะ
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah.